นี้ไม่ใช่คนนานะวันนี้ไม่ใช่ชาวนา วันนี้ราชพงษ์มาเป็นคนเข้ามาครับแต่ว่าก็เหมือนทำชั่วคราวเนาะทำชั่วคราวไว้ก่อนเนาะนี่ครับนี่เป็นริมรั้วนะดินริมรั้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้สักที่ปลูกไว้เนาะนะครับ เพราะว่านี่คือแปลงนี้นี่หว่านมือนะหว่านมือนะครับอันนี้คือผู้ช่วยเขาหว่านมือนะครับหว่านมือนะครับเนี่ยครับรั้วที่เห็นตรงนี้อันนี้คือรั้วที่เราล้อมไม่ให้ไม่ให้น้องวัวเข้ามาเนาะไม่ให้วัวปลูกซ่อมครับปลูก จุดที่ต้นไม้เขาไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วบริเวณนี้เดี๋ยวหันให้ดูเนาะอันนี้คือปลูกต้นไม้เนาะเตรียมเตรียมก่อนเนาะเตรียมยังไม่ได้ปลูกครับเตรียมก่อนเนาะมาเตรียมก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าปลูกซ่อมเนาะเดินมาจากกระท่อมเนี่ยครับมาถึงจุดนี้นะอันนี้จะบอกว่าตรงนี้เราล้อมรั้วแล้วนะล้อมรั้วไว้ล้อมรั้วตอนน่าถ้าจำไม่ผิดประมาณธันวาหรือมกราเนี่ยครับล้อมรั้วด้านนี้นะไปนะเตรียมหลุมไว้นะครับผมเอาสะเดามาลงเนาะอย่างที่บอกว่ายายเพาะสะเดาไว้เนาะยายเพาะสะเดาไว้แต่ว่าไม่น่าครบหรอกครับไม่น่าครบไม่น่าครบหรอกไม่น่าคือแปลงนี้นี่หว่านมือเนาะหว่านมือนะครับอันนี้คือผู้ช่วยเขาหว่านมือนะครับหว่านมือนะครับนะครับสวัสดีครับเป็นริมรั้วนะดินริมรั้วเห็นไหมครับตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้สักที่ปลูกไว้เนาะนะครับเพราะว่าปลูกซ่อมครับปลูกจุดที่ต้นไม้เขาไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วบริเวณนี้เดี๋ยวหันให้ดูเนาะอันนี้คือเดินมาจากกระท่อมเนี่ยครับมาถึงจุดนี้นะอันนี้จะบอกว่าตรงนี้เราล้อมรั้วแล้วนะล้อมรั้วไว้ล้อมรั้วตอนน่าถ้าจำไม่ผิดประมาณธันวาหรือมกราเนี่ยครับล้อมรั้วด้านนี้นะปลูกต้นไม้นะเตรียมเตรียมก่อนเนาะเตรียมยังไม่ได้ปลูกครับเตรียมก่อนเนาะมาเตรียมก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าปลูกซ่อมเนาะปลูกซ่อมครับปลูกจุดที่ต้นไม้เขาไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วบริเวณนี้เดี๋ยวหันให้ดูเนาะอันนี้คือไปนะเตรียมหลุมไว้นะครับผมเอาสะเดามาลงเนาะอย่างที่บอกว่ายายเพาะสะเดาไว้เนาะยายเพาะสะเดาไว้แต่ว่าไม่น่าครบหรอกครับไม่น่าครบไม่น่าครบหรอกไม่น่านี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางเครื่องมืออุปกรณ์กันเนาะขุดหลุมขุดหลุมนะครับอันนี้ต้องต้องเข้ามาครับแต่ว่าก็เหมือนทำชั่วคราวเนาะทำชั่วคราวไว้ก่อนเนาะนี่ครับนี่ประมาณสองปีเนาะสองปีแล้วสองปีสามปีสิสามปีสิเนาะพร้อมกับต้นไม้เนาะนะครับ ลงมือครับลงมือได้แล้วเดี๋ยวเป็นริมรั้วนะดินริมรั้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้สักที่ปลูกไว้เนาะ นะครับ เพราะว่ามามาต่อมาต่อให้งานเราเนาะมาต่องานเรากี่นาทีแล้วครับเนี่ย สองนาทีแล้วสองนาทีแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวรัชพงศ์ <laughs> เหนื่อยเดินมาจากกระท่อมเนาะปลูกซ่อมครับปลูก จุดที่ ต้นไม้เขาไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้ว บริเวณนี้เดี๋ยวหันให้ดูเนาะอันนี้คือเป็นริมรั้วนะดินริมรั้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้สักที่ปลูกไว้เนาะ นะครับ เพราะว่าไปนับเตรียมหลุมไว้นะครับผม เอาสะเดามาลงเนาะอย่างที่บอกว่ายายเพาะสะเดาไว้เนาะยายเพาะสะเดาไว้แต่ว่าไม่น่าครบหรอกครับไม่น่าครบไม่น่าครบหรอก ไม่น่าสามปีนะประมาณสามปีแล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยไม่ไม่โตไม่ไปไหนเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าหน้าแล้งที่ผ่านมาแรงมากแรงมากนะแล้วก็ ต้นไม้ก็ไปเยอะนะยิ่งฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ครับรั้วที่เห็นตรงเนี้ยอันนี้คือรั้วที่เราล้อมไม่ให้ไม่ให้น้องวัวเข้ามาเนาะไม่ให้เข้ามาครับสวัสดีครับ เนี่ยครับตรงนี้เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยถ้ามองเห็นนะเห็นเห็นโดยรวมนะเห็นโดยรวม ส่วนใหญ่จะมีไม้สักนะมีไม้แดงรอดอยู่ต้นสองต้นนะ ตรงนี้ประมาณสักเดินมาจากกระท่อมเนี่ยครับมาถึงจุดนี้นะ อันนี้จะบอกว่าตรงนี้เราล้อมรั้วแล้วนะล้อมรั้วไว้ล้อมรั้วตอน น่าถ้าจำไม่ผิดประมาณธันวาหรือมกราเนี่ยครับล้อมรั้วด้านนี้นะ ต้นอื่นเขา เขาไปเยอะแล้วนะเขาไปเยอะแล้วนะครับ เป็นริมรั้วนะดินริมรั้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้สักที่ปลูกไว้เนาะ นะครับ เพราะว่าปลูกซ่อมครับปลูก จุดที่ ต้นไม้เขาไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้ว บริเวณนี้เดี๋ยวหันให้ดูเนาะอันนี้คือ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ใช่คนนานะวันนี้ไม่ใช่ชาวนา วันนี้ราชพงษ์มาเป็นคนน้ำมาค่อยดำเนาะค่อยดำ ต้องดำเอาเนาะ ต้องแปลงหลังสุดเลย ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะอันนี้อันนี้ หวานไปรอบสองนี่ไม่แน่ใจตาหรือยายหวาน นะครับงอกบ้างหญ้าบ้างเนาะนะครับเดี๋ยวรอมาสองปีเนาะสองปีแล้วสองปีสามปีสิสามปีสิเนาะพร้อมกับต้นไม้เนาะ นะครับ อ้าวลงมือครับลงมือได้แล้วเดี๋ยวแปลงหลังสุดเลย ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะอันนี้อันนี้ หวานไปรอบสองนี่ไม่แน่ใจตาหรือยายหวาน นะครับงอกบ้างหญ้าบ้างเนาะนะครับเดี๋ยวรอเป็นริมรั้วนะดินริมรั้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้สักที่ปลูกไว้เนาะ นะครับ เพราะว่านะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือในในสวนเนาะนี่คือในสวนให้ดูนิดนึงให้ดูนิดนึงก็นี่นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มงอกนะเริ่มงอกตอนไม่แน่ใจนะครับรั้วที่เห็นตรงเนี้ยอันนี้คือรั้วที่เราล้อมไม่ให้ ไม่ให้น้องวัวเข้ามาเนาะไม่ให้ข้อมูลรั้วนี่ไปกันเหลือน้อยมากเนาะฝั่งนี้ยังพอมีเหลือไม้สักอยู่บ้างนะ อันนี้ก็เลยมาเตรียมหลุมครับสวัสดีครับ มามาต่อมาต่อให้งานเราเนาะมาต่องานเรากี่นาทีแล้วครับเนี่ย สองนาทีแล้วสองนาทีแล้วนี่ครับ เดี๋ยวรัชพงศ์ <laughs> เหนื่อยเดินมาจากกระท่อมเนาะ ต้นอื่นเขา เขาไปเยอะแล้วนะเขาไปเยอะแล้วนะครับ มามาต่อมาต่อให้งานเราเนาะมาต่องานเรากี่นาทีแล้วครับเนี่ย สองนาทีแล้วสองนาทีแล้วนี่ครับ เดี๋ยวรัชพงศ์ <laughs> เหนื่อยเดินมาจากกระท่อมเนาะมามาต่อมาต่อให้งานเราเนาะมาต่องานเรากี่นาทีแล้วครับเนี่ย สองนาทีแล้วสองนาทีแล้วนี่ครับ เดี๋ยวรัชพงศ์ <laughs> เหนื่อยเดินมาจากกระท่อมเนาะไปนะเตรียมหลุมไว้นะครับผม เอาสะเดามาลงเนาะอย่างที่บอกว่ายายเพาะสะเดาไว้เนาะยายเพาะสะเดาไว้แต่ว่าไม่น่าครบหรอกครับไม่น่าครบไม่น่าครบหรอก ไม่น่าเนี่ยครับรั้วที่เห็นตรงเนี้ยอันนี้คือรั้วที่เราล้อมไม่ให้ไม่ให้น้องวัวเข้ามาเนาะไม่ให้ข้อมูล ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วนะรั้วของสวนนะด้านข้างในทางทิศเหนือนะ นะครับไปเยอะนะครับไปเยอะเหลือแต่ส่วนใหญ่เหลือไม้สักมาต่อมาต่อให้งานเราเนาะมาต่องานเรากี่นาทีแล้วครับเนี่ย สองนาทีแล้วสองนาทีแล้วนี่ครับ เดี๋ยวรัชพงศ์ <laughs> เหนื่อยเดินมาจากกระท่อมเนาะนู้นนี่ไปกันเหลือน้อยมากเนาะฝั่งนี้ยังพอมีเหลือไม้สักอยู่บ้างนะ อันนี้ก็เลยมาเตรียมหลุมไว้แปลงหลังสุดเลย ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะอันนี้อันนี้ หว่านไปรอบสองนี่ไม่แน่ใจตาหรือยายหว่าน นี่ครับงอกบ้างหญ้าบ้างเนาะนะครับเดี๋ยวรอเข้ามาครับแต่ว่า ก็เหมือนทำชั่วคราวเนาะทำชั่วคราวไว้ก่อนเนาะ นี่ครับนี่ประมาณสองปีเนาะสองปีแล้วสองปีสามปีสิสามปีสิเนาะพร้อมกับต้นไม้เนาะ นะครับ อ้าวลงมือครับลงมือได้แล้วเดี๋ยวเป็นริมรั้วนะดินริมรั้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สักนะตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นไม้สักที่ปลูกไว้เนาะ นะครับ เพราะว่า ต้นอื่นเขา เขาไปเยอะแล้วนะเขาไปเยอะแล้วนะครับ นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางเครื่องมืออุปกรณ์กันเนาะ ขุดหลุมขุดหลุมนะครับ อันนี้ต้องต้องปลูก ต้นไม้นะเตรียมเตรียมก่อนเนาะเตรียมยังไม่ได้ปลูกครับเตรียมก่อนเนาะมาเตรียมก่อนนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกเนาะว่าปลูกซ่อมเนาะเข้ามา ครับแต่ว่า ก็เหมือนทำชั่วคราวเนาะทำชั่วคราวไว้ก่อนเนาะ นี่ครับนี่จะเต็มนะไม่น่าจะเต็ม นะครับ ตรงนี้ก็ปีที่แล้วก็ได้หญ้าเหมือนกันนะได้หญ้าเยอะตรงนี้หญ้าเขางามเนาะ อันนี้คันนานี้ก็น่าจะเป็นน้ำมาค่อยดำเนาะค่อยดำ ต้องดำเอาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วนะรั้วของสวนนะด้านข้างในทางทิศเหนือนะ นะครับไปเยอะนะครับไปเยอะเหลือแต่ส่วนใหญ่เหลือไม้สักปลูกซ่อมครับปลูก จุดที่ ต้นไม้เขาไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้ว บริเวณนี้เดี๋ยวหันให้ดูเนาะอันนี้คือจะเต็มนะไม่เต็ม นะครับ ตรงนี้ก็ปีที่แล้วก็ได้หญ้าเหมือนกันนะได้หญ้าเยอะตรงนี้หญ้าเขางามเนาะ อันนี้คันนานี้ก็น่าจะแบบนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือในในสวนเนาะนี่คือในสวนให้ดูนิดนึงให้ดูนิดนึงก็นี่นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มงอกนะเริ่มงอกตอนไม่แน่ใจเริ่มมาจากกระท่อมนะครับมาถึงจุดนี้นะ อันนี้จะบอกว่าตรงนี้เราล้อมรั้วแล้วนะล้อมรั้วไว้ล้อมรั้วตอน น่าถ้าจำไม่ผิดประมาณธันวาหรือมกราเนี่ยครับล้อมรั้วด้านนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ใช่คนนานะวันนี้ไม่ใช่ชาวนา วันนี้เรา